เทียบราคารถยนต์ในไทยทำไมแพงกว่าต่างประเทศ สวัสดีครับ ไทยครับ ไทยฮอนด้าสุโขทัยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องทำไมราคารถในไทยถึงแพงกว่าต่างประเทศสำหรับเพื่อนๆคนที่กำลังมองหารถคันใหญ่กันอยู่ บางครั้งเราเห็นราคาจำหน่ายในบ้านเราอาจจะทำให้คุณฝันสลายมาแล้ว วันนี้ผมจะมาคลายข้อสงสัยเพราะอะไรภาษีรถนำเข้าถึงแพงครับ หลังจากที่เราเห็นข่าวเปิดตัวรถจากต่างประเทศ โดยเฉพาะตลาดรถใหญ่ๆของโลก ราคารถจากต่างประเทศถูกกว่าในไทยพอสมควร เพื่อให้เราเห็นภาพมากขึ้น จึงนำราคารถยนต์นำเข้าในไทยมาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆว่า กว่าจะนำเข้ามาในไทยได้ต้องจ่ายภาษีอะไรกันบ้าง หนึ่ง ภาษีอากรนำเข้า สอง ภาษีเพื่อมหาดไทย สาม ภาษีมูลค่าเพิ่ม สี่ ภาษีสรรพสามิต แล้วเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องเสียภาษีแพง เหตุผลหลักๆ สี่ ข้อก็คือ หนึ่ง เก็บตามปริมาณการปล่อยคาร์บอนจากท่อไอเสีย สอง ต้นทุนการผลิตที่ไม่เท่ากัน สาม ส่งเสริมอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ในประเทศ และ สี่ เพื่อให้เกิดการกระจายรายได้ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าประเทศไทยติดอยู่อันดับ ห้า จาก สิบ อันดับ ประเทศที่มีรถยนต์ราคาแพงที่สุดในโลกอีกด้วย ครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับราคารถที่ขายตามท้องตลาดในบ้านเรานะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ